ไก่จะเข้าสามเดือนนะครับชุดนี้ ตัวผู้ห้าตัวครับ ตัวเมียหนึ่งตัว สายแม่จะเป็นจักรินนะครับ ชุดนี้พลาดยากครับ ชุดนี้ทำผมทำไว้ชนนะครับ ความสวย ความสวย เป็นไง ฝากติดตามด้วยครับเพื่อนๆ